อันนี้เป็นน้ำมันจากการทอด แล้วก็ ใช้ในบ้านนะคะ ทอดทอดทำขนมแล้วก็ใช้ในบ้านค่ะทุกคนค่ะ ก็คือเราไม่เอาแล้วเราก็สามารถที่จะเอาไปขายต่อได้นะคะ น้ำมันหมูก็ก็มีคนรับซื้อเหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำมันพืชน้ำมันหมูอย่างเงี้ยค่ะ
ดูด้วยนะ
ไปจะได้เบิกป่ะ
สิบเจ็ดจุดสอง
สิบเจ็ดจุดสองเดี๋ยวช่วยบอกหน่อยครับ สิบเจ็ด
สิบหกจุดหก สิบเอ็ดจุดห้า สามเนาะ หนึ่งพันสี่สิบสองบาท ผมโอนให้ครับ